โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับต้นปี 2021 นี้นะคะ ของเรานะคะ Mazda 2 รุ่น SL นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง
19,000 บาท
ว้า
So long, I've been waiting for so long for you to tell me what's wrong.
ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ออฟฟี่ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ วันนี้วันดีค่ะ เริ่มต้นปีใหม่นะคะ แล้วก็รถใหม่ๆสวยๆด้วยไป
ค่ะใช่แล้วค่ะพี่ออฟสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะทั้งสองคนจะพามาดูแคมเปญสุดพิเศษนะคะสำหรับต้นปีใหม่นะคะ โปรแรงแซงโควิดไปเลยค่ะพี่ออฟ
โอ้โห ตัวนี้นะคะที่ปายบอกคือตัวรุ่น Mazda 2 1.3 SL นั่นเองค่ะ
1.3 SL ค่ะ
ด้านหลังเลย
ใช่ค่ะสำหรับคันแรกนี้นะคะ เป็นรุ่น SL นะคะ สีดำ Jet Black คันนี้เลยนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะคะสำหรับสีดำเนาะพี่ออฟแล้วก็
ใช่ค่ะ
รถที่จอดบนโชว์รูมเราก็มีหลากหลายสีให้เลือกเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมสีแต่ละสีกันนะคะว่ามีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะไป ต่อมานะคะ คันแรกก็คือเป็นสีดำที่ปายพูดไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คันที่2ค่ะ ไปดูด้านนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นสีขาวมุกนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าสีขาว Snowflake White Pearl นั่นเองพี่ออฟ ตัวนี้จะมีค่าสีเนาะเป็นสีพิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ค่าสีอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะพี่ออฟ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของค่าสีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยปายว่าลูกค้าจะชำระแยกหรือว่าผ่อนรวมในค่างวดก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ทีเนี้ยเรามาดูแล้วว่าสีประตูสีขาวสวยยังไง เราไปดูด้านหลังด้วยนะ ด้านหลังก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สีถัดไปนะคะจะเป็นสีพิเศษเลยเนาะพี่ออฟ คนนิยมซื้อสีนี้มากๆเลยก็คือสีแดงนะคะ
ใช่ค่ะ สีแดงนะคะ เป็นสีที่เรียกว่า signature ของ Mazda เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คือตัวนี้ค่ะ ถ้าเราอยากได้รุ่นนี้สีนี้ค่ะ มีค่าสีพิเศษไหมไป
ตอนนี้ก็มีค่าสีพิเศษเช่นกันค่ะ อยู่ที่ราคา 12,000 นะคะ 12,000 บาทนั่นเองพี่ออฟ
อ๋อ 12,000 บาทไม่แพงเลยนะ กับสีที่พิเศษขนาดนี้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วเราไปดูด้านหลังมันมี4ประตูแล้ว ด้านหลังของเราจะมีเป็น5ประตูให้เลือกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาดูเลย
ทั้ง 4 แล้วก็ 5 ประตูจะราคาเท่ากันเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามีค่าสีที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ
เรามาดูด้านข้างนะคะว่ามันแตกต่างกันระหว่าง4กับ5ประตูนะคะ
ใช่
ห้องผู้โดยสารเท่ากันนะคะ แล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเรามาดูที่ด้านหลังนะคะ
ตัวนี้จะเป็นด้านหลังของ 5 ประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตเนาะพี่ออฟเหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือว่าคนที่แบบว่าชอบความสะดวกสบายแบบชอบรถคันเล็กๆ
ใช่
เวลาเข้าจอดแบบมันจะได้กระทัดรัดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขับง่ายเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ใช่
คนที่เลือก5ประตูค่ะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าสิ่งที่พิเศษเลยเราสามารถพับเบาะได้นะคะ จากด้านหลังค่ะ
ใช่แล้ว
100% เลยค่ะ เลยแล้วก็ที่กั้นสัมภาระนะคะเราสามารถถอดเก็บได้ค่ะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าด้านหลังค่ะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยและที่สำคัญนะคะช่วงปีใหม่เนาะปายมันเป็นช่วงแห่งการท่องเที่ยวนะคะใช้รถคันเล็กคันเดียวค่ะสามารถเขาเรียกว่าไปเที่ยวใช่เที่ยวเขาค้อเนาะเห็นลูกค้าบอกถ่ายรูปมาให้ดูโอ้แบบว่าปูที่นอนแล้วก็โอ้โหนอนสบายๆเลยนะคะปาย
ไปได้ทุกที่เลยใช่ไหมพี่ออฟ ใช่ ใช่ค่ะเข้าไปนั่งไปนอนได้ที่ท้ายรถนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับ5 ประตูของเรา
สะดวกสบายมากๆเลย
ค่ะและสำหรับ5ประตูนะคะเราก็ดูไปเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเรามาดู4ประตูกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาดูท้ายรถกันก่อนเลยค่ะ
เปิดง่ายๆด้วยนะ
นี่ค่ะสำหรับท้ายรถของ4ประตูนะคะก็ข้างในก็กว้างอยู่นะพี่ออฟไม่ได้เล็กเลยนะคะ
ใช่ค่ะเก็บของบรรจุพวกกระเป๋าเดินทางได้ใบใหญ่ๆเลยนะได้ถึง
ใช่
3-4 ใบเลยไป
ใช่เพราะว่า4ประตูเขาค่อนข้างลึกเนาะพี่ออฟ
ใช่ค่ะแต่ว่าของตัว4ประตูมันจะติดแค่ตรงโครงสร้างตรงนี้เท่านั้นเองแต่ถามว่า4ประตูสามารถพับเบาะได้ไหม
ก็พับได้เหมือนกันนะคะ
พับได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองพับให้ดูนะดึงเข้าตรงนี้ค่ะดึงเข้าหาตัวเองง่ายๆนะแล้วก็เข้าไปพับจากด้านในค่ะพึบ
ใช่
เนี่ยค่ะพับได้ทั้ง 40 60 นะคะราบเรียบเช่นเดียวกันค่ะก็สามารถขนของได้เหมือนกับตัว5ประตูเลยนะคะอยู่ที่คุณลูกค้าเลือกเลยว่าชอบแบบไหนนะคะ
โอเค
พับเก็บก็ง่ายด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ออฟค่ะต่อไปนะคะเราจะไปดู option ของตัว SL กันบ้างว่ามีอะไรพิเศษบ้างนะคะก่อนอื่นเลยนะคะขอ present ตัวเบาะกันก่อนเลยตัวเบาะของเรานะคะก็จะเป็นแบบหนังเนาะพี่ออฟก็คือจะใช้2สีด้วยกันนะคะเป็นสี
ใช่ค่ะ
two-tone นะคะก็คือใช้สีดำตัดกับสีเทาฟ้าๆนะคะแล้วก็ตัดเย็บด้วยด้ายตะเข็บคู่นะคะสีเทาฟ้าเช่นเดียวกันเพื่อความสปอร์ตแล้วก็หรูหราเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือสีเบาะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวคอนโซลหน้านะคะพี่ออฟ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่ปายบอกเนาะว่าเน้นความหรูหราพรีเมียมในรถอีโคคาร์นะคะแล้วก็เรามาดูค่ะว่าออปชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้นะคะก็คือจอตัวนี้ค่ะโดยปกติมีให้อยู่แล้วแต่เพิ่มในส่วนของแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ
ใช่ ใช่
Apple CarPlay นะคะแล้วก็
ก็ Android Auto ค่ะ
Android Auto เนาะตัวนี้ค่ะเราสามารถเขาเรียกว่าเชื่อมต่อในส่วนของโลกออนไลน์ได้เลยนะง่ายๆใช่ค่ะ
ใช่อย่างง่ายเลยก็เหมือนโทรศัพท์เราเป็นหน้าจอเดียวกับตัวฟังก์ชันในรถเลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนนะต้องซื้อแอปตัวนี้เพิ่มนะ
ใช่
การติดตั้งอยู่ที่ 10,000 บาทเลยแต่ตัวนี้ค่ะเพิ่มมาให้ในตัวรองท็อป
ใช่ มาให้เลย ถือว่าดีมากๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยเนาะพี่ออฟ
ใช่ค่ะต่อมาเนาะเรามาดูในส่วนของตัวแอร์นะคะตัวแอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบปรับอัตโนมัตินะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คือคิดดูว่าตอนหนาวๆอย่างเงี้ยค่ะมันปรับเป็นฮีตเตอร์ให้อัตโนมัติเลยนะแต่ถ้าหน้าร้อนค่ะมันก็ปรับอุณหภูมิความเย็นให้เหมือนกัน
ค่ะ ปรับร้อนปรับเย็นได้แบบ auto เนาะโดยที่เราไม่ต้องไปปรับอุณหภูมิได้เลย
โอ้โหแบบรถอีโคคาร์มันมีครบเลยไปเรามาดูตัวเกียร์ละกันเกียร์มียังไงบ้าง
อืม ค่ะ ก็คือสำหรับเกียร์ของ Mazda 2 ของเรานะคะก็จะเป็นสามารถเล่นได้ทั้งออโต้แล้วก็ manual เนาะอย่างที่แจ้งไป สามารถเล่นได้ถึง 6 speed ด้วยกันนะคะสำหรับใครที่กังวลว่า Eco Car นะคะ มันจะเหมาะไหมสำหรับเวลาเดินทางขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การ ขึ้นเขาลงเขา มันจะมีคลิปหนึ่งที่เราไปที่ไปกัน3คนตอนนั้นไปไม่ได้ไปด้วยเนาะตอนนั้นค่ะเราก็ทำให้ดูแล้วว่า Mazda 2 สามารถขึ้นเขาค้อได้ไหมได้จริงหรือเปล่าถูกไหมโอ้โหขับมันมากค่ะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของ Center Commander เนาะถ้าเราขับรถไปแล้วค่ะ ตัวหน้าจอจะล็อกอัตโนมัตินะคะ ไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ เราก็จะใช้ปุ่มตรงนี้นะคะ เหมือนกับเมาส์เลยในการบังคับนะคะ เราสามารถเลือกเพลงอะไรได้เลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของตัวรองท็อปนะคะ ก็จะมี Mazda Cruise Control ใช่นะคะ
ตัว Cruise Control ค่ะ
ตัวนี้ค่ะก็สามารถล็อกความเร็วได้นะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ
ใช่ แถม Mazda ของเรานะคะ ยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ Eco Car ที่ประหยัดน้ำมัน Mazda ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่
ใช่
คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมาก
คุ้มค่าและอย่าลืมว่าเป็นเจ้าตลาดแล้วนะปาย
ๆใช่ค่ะ
ลูกค้าถ้าอยากได้รถประหยัดประหยัดเนี่ยมาหา Mazda อันดับแรกเลย
ใช่แล้วค่ะพี่ออฟแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะโปรโมชั่นของเขาก็คุ้มค่าแล้วก็แรงมากเช่นกันค่ะพี่ออฟสำหรับโปรเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกเลย
สำหรับตอน ที่เราพาไปดูรถเนาะพี่ออฟเรามาด้า2รุ่น SL เราก็มีให้เลือกครบทุกสีเลยนะคะที่โชว์รูมเนาะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถมาจับจองแล้วก็รับรถไปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่า
ส่วนสีที่ไม่มีในสต็อกของเรานะคะเราก็สามารถสั่งได้นะคะทุกสีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาสีนะคะหรือว่ากำลังเลือกหาสีรถที่ถูกใจอยู่ก็ Mazda 2 ของเราก็มีสีให้เลือกถึง8สีด้วยกันนะคะ
8สีนะคะมีสีอะไรบ้างค่ะสีที่ไม่มีค่าสีก่อนละกันนะคะจะมีสีเงินค่ะสีดำสีน้ำตาลสีขาวเซรามิกและสีที่
แล้วก็ สีพิเศษเนาะที่มาใหม่เลยก็คือสีเทานมนั่นเองนะคะ
พิเศษด้วย ใช่ค่ะก็คือสี Poly Metal Grey นะคะ
ใช่ค่ะแต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าสีนี้จะมีเฉพาะรุ่น5ประตูเท่านั้นนะคะ4 ประตูจะไม่มีนะคะแล้วก็อีก3สีคือสีอะไรคะพี่อ๋อม
ใช่ค่ะ อีก3สีก็จะมีสีอันดับ1เลยคือสีแดงนะคะจะมีค่าสีพิเศษค่ะอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะสีเทาดำนะคะอยู่ที่
ใช่ค่ะ
10,000 บาทแล้วก็สีขาวมุกอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะค่าสีเราสามารถเลือกรวมในงวดได้หรือว่าจะจ่ายแยกได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลือกได้อยากได้แบบไหนบอกพวกเราได้เลยค่ะพวกเรายินดีทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับต้นปี
ค่ะ
2021 นี้นะคะของเรานะคะ Mazda 2 รุ่น SL นะคะใช้เงินออกรถเพียง
19,000 บาท
ว้า
โอ้ยถูกมากไป
ว ใช่แล้วค่ะ
ยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์นะคะจะบอกให้
ใช่แล้วนอกจากนี้ยังไม่พอสามารถขับฟรีได้ถึง 90 วันเลยค่ะ
10 วัน โอ้โหขับฟรี3 เดือน
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหและตอนนี้ค่ะลูกค้าหลายๆท่านต้องการ save เงินนะคะเราก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่างวดนะคะ
ใช่ยิ่งสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง
ใช่ ค่ะ
19,000 บาทถือว่า
ใช่
ว้าวมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ที่พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากเสียดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวไป
ใช่
ดอกเบี้ย 0%
ใช่แล้วค่ะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยสักบาทแถมยังไม่ต้องเอาเงิน่ก้อนมาซื้อสดด้วยนะคะลูกค้า
โอ้โห ใช ใช่ค่ะนำเงินไปลงทุนให้มันงอกเงยดีกว่านะคะ แต่ว่าเรื่องรถค่ะ มาเลือกที่ Mazda PIJITPHET นะคะค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหาพวกเราได้เลยนะคะที่เพจ Mazda Lady ขอนแก่นนะคะหรือว่าเพจกลางนะคะ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะหรือว่าติดต่อเข้ามาที่ปลายได้เลยนะคะก็คือไลน์นะคะ
ใช่ค่ะ
PAY 291238หรือว่าเบอร์โทร 0956534877 ค่ะ
ค่ะหรือว่าติดต่อมาที่ออฟฟี่นะคะ 0800137668 แล้วก็ ID Line ค่ะ ออฟฟี่ 10M9 จำง่ายๆค่ะด้านล่างเลย
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
No more. But now no more.